โอเค สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาอัพคลิปเกม อาร์ โอ วี Skibidi Skibidi Toilet เอิ่ม ประเด็นเพิ่งแรงจะแรงกากาหน่อย โมฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็เพื่อนที่อยู่ในห้องป หกก็ ตินกรพิทยานุสรณ์ คอยแล้วกัน เออไม่มีตังค์ ตัวอะไรดี นี่นะ ไม่รีนไม่มีตังค์ มาเริ่มเล่นกันเลยมาเริ่มเล่นกันเลย ไม่มีใคร โอเค อันนี้หนึ่งนาทีสิบแปดสิบเก้าวิเอง ก็จะมาเริ่มเล่นกันเลย ยาฮู กดเร็วๆ ใครอยากเล่นแอดมาได้เลย ชื่อจริงคนคนรักษา ภาษาอังกฤษ ตรงนี้ต้องเล่นตายแล้ว เอ้าใครมาแย่ง เราจะไปเล่นบนก็ไม่ได้สิ เล่นไงดี เอิม จะไม่ทำไง โอเคขอบใจ ดูกันว่าตอนนี้จะแรงลดหรือว่าจะเพิ่ม เฮ้ย โคตรลก ซิดโดนบัฟเหรอทุกคน โดนบัฟหรือว่าโดน nerf หรือว่าโดนอะไร ทำไมมีคนเล่นเยอะจัง อืม อืม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะลง Minecraft part ที่หนึ่ง แล้วก็ part ประมาณ part ที่สี่ที่ห้าแล้วก็จะเล่นกับเพื่อน ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่ามูฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย ฝนจะตกอีกแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
มาเล่นกันเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่ได้สังเกตมันเล่นอะไรกัน เอาเซตรูนแบบรูนเวทเวทหรืออะไรสักอย่าง อยู่ดีๆไปเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ต้องรีบก่อนนะคะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มาลาคลิป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เฟิร์สบัตรไปอืม
First blood.
แย่งดีนะอืม แย่งเก่งไอ้พวก หมูฮะโดนเฟิร์สบัตรไปเลย
An enemy has been defeated.
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
โอ้มานะหมด สวยแล้ว
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เมฆค่อยจะยืนไม่ค่อยไหว มาเล่นกันต่อ ทุกคนรู้มันบีบอัดคลิปในแคปคัทไม่ได้ใครทำเป็นบอกด้วย มันบีบไม่ได้สักที
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขอบใจมาก เอามีดเอาเอามีดเอามีดเอามีดอุ๊ย เจอละแคลรี่ไหมแคลรี่ มันกะจะมาเอาบ้าไปดิ โซโล่อย่าเพิ่ง
An enemy has been defeated.
โอ้สวย
Double kill.
มาเลย มา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่าไปสู้ ล้อเล่อย่าเอ้ยเรือเล็กอย่าไปสู้ใกล้ๆโอ้ยยังวะ
An ally has been defeated.
ไอ้ ไม่น่าเข้าไปช่วยเลย อืม เจ็ดนาทีแล้วเหรอ ทำไมเจ็ดนาทีในเกมกับเจ็ดนาทีในคลิปมันไม่เท่ากัน ฮะ โอ้เสียเวลา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ultimate.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อัลโหล
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ยืนเล็งกันไม่เป็นเลยมั้งวะ
An enemy has been defeated.
ดึงขึ้น พอเล่นหยิบมาเล่นเบื่อๆชัวร์
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้ชุดก้อน
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย แป๊บนึงนะขอถามเพื่อน อันนี้เล่น นี่ ไม่รู้นะเขาเหมือนเขาลำไม่ค่อยจะเป็นเลย ลองถามดู
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แรงไดมอนด์ตกแล้วเหลือแรงแคทก็บ้าตาย
Onslaught. An ally has been defeated.
รีแรงที กลายเป็น สกีบีดีเลย
Bloodbath. Double kill. Legendary.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
โจมตี
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Legendary!
คือมันมันไม่ได้แย่งเว้ยมันมันกดมาพร้อมกันแบบ
Ultimate!
คือยังไงอะก็คือมันไม่ได้แย่งคือเดี๋ยวไปเลนบนให้แต่มันกดเปลี่ยนไง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่ไหมเออเออไปเลนบนก็ได้แค่ไม่แค่ไม่ได้กดเปลี่ยนเลนไปเลนบนแค่นั้นเอง ไปตัวเนี้ยมันเล่นถนัดไงก็เอาไปเลนบนมันก็พอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เข้าใจเปล่า มันก็เปลี่ยนให้เองด้วย ไม่ได้ขอมันเปลี่ยนเลนเลย โอ้
รวมตัว
ตัวนี้มันไอตัวนั้นมันเอาไปพอยืนได้อยู่
Your team has destroyed a tower.
โอ้ช่างมันเถอะ
Legendary! Double kill!
เหลือแล้วเหลือแล้ว
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เวอร์เรียให้ไปต่อ
Your team has destroyed a tower.
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โหมากันหมดเลย
Your tower has been destroyed.
อาเมนไม่ตายสักคน ยังไม่ ตายนะ
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
สว ย
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
ฮัลโหลเพื่อนกลับมาช่วยกันก่อน เฮ้เฮ้ คิดว่าเก่งมากเลย
Your team has destroyed a tower.
เก่งมากเก่งมากเก่งมากเลย
Have been defeated. An enemy has been defeated.
มาจบง่ายจัง โอเคขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้